สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มรหัสสินค้าระหว่างไลฟ์ที่หน้า Facebook Live สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่คุณพ่อค้าแม่ค้าล็อกอินเข้ามาที่หน้าระบบ CF แล้วนะคะ ให้กดไปที่เมนู เอฟ บี Live ก่อนนะคะ จากนั้นเลือก Facebook Live สองพันยี่สิบเอ็ด คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาถึงหน้านี้แล้วนะคะ หลังจากที่แอดมินเปิดไลฟ์ที่หน้าเพจและกดเชื่อมต่อที่หน้าระบบตรงนี้นะคะ
แล้วอยากทำการเพิ่มรหัสสินค้านะคะณตอนไลฟ์นั้นสามารถทำได้ตามนี้นะคะ ตรงนี้เลยกดบวกเพิ่มสินค้านะคะ จะเป็นการสร้างรหัสสินค้าตอนไลฟ์ทีละชิ้นนะคะ
เดี๋ยวแอดมินลองสร้างให้ดูก่อนนะคะ แอดมินจะสร้างรหัสสินค้า เอ เอ หนึ่ง ค่ะ พิมพ์เข้าไปได้เลย ชื่อสินค้าเป็นกระโปรงค่ะ ใส่ราคาได้เลยค่ะ ของแอดเป็น หนึ่งร้อย บาทนะคะ จากนั้นทำการใส่จำนวนที่ต้องการ เสร็จแล้วกดคำว่าบันทึกข้อมูลหรือว่าจะกด Enter ก็ได้นะคะ รหัสสินค้าที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ ก็จะรันมาอยู่บริเวณนี้แล้ว เดี๋ยวแอดมินลองสร้างอีกรหัสหนึ่งนะคะ เป็นรหัสสินค้า เอ เอ สอง ค่ะ เดี๋ยวครั้งนี้แอดมินจะกด Enter นะคะ พอกด Enter เรียบร้อยแล้ว รหัสสินค้าที่ถูกสร้างก็จะรันมาอยู่บริเวณนี้เลย ปุ่มเมนูบวกเพิ่มสินค้าตรงนี้นะคะ
นะคะ
นอกจากจะเพิ่มรหัสสินค้าตอนไลฟ์ทีละรายการได้แล้ว ยังสามารถอัปเดตราคาและจำนวนสต็อกคงเหลือทีละรายการได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ รหัสสินค้า เอ เอ หนึ่ง ของแอดมินเนี่ยถูกสร้างมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลองสร้างรหัสสินค้าชื่อสินค้าเดิมลงไปคือ เอ เอ หนึ่ง นะคะ ชื่อสินค้าแอดมินจากกระโปรงตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นเสื้อค่ะ จากนั้นราคาขายจาก หนึ่งร้อย แอดมินจะอัปเดตเป็น ห้าสิบเก้า บาท ส่วนจำนวนนะคะ จะใส่เป็น ยี่สิบ นะคะ จาก ห้า นะคะ กดบันทึกข้อมูล ทีนี้ที่หน้าระบบจะเด้ง pop-up ขึ้นมาว่ารหัสนี้มีในระบบแล้ว ต้องการบันทึกหรือไม่ หากต้องการบันทึกนะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ รหัส เอ เอ หนึ่ง ข้อมูลก็จะถูกเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็อยากให้คุณพ่อค้าแม่ค้าระวังกันด้วยนะคะ ว่าหากทำการสร้างรหัสสินค้าชื่อซ้ำกันเนี่ย จะเป็นการอัปเดตข้อมูลใหม่แทนนะคะ จะไม่สามารถสร้างชื่อรหัสสินค้าเดิมเพิ่มซ้ำเข้ามาอีกได้นะคะ หากต้องการแก้ไขราคาและจำนวนสต็อกทีละรายการก็สามารถทำขั้นตอนตามเมื่อกี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หากติดตรงไหนคุณพ่อค้าแม่ค้าทักมาสอบถามที่ ไลน์ CF หนึ่ง บาทได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ